ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ บ่อยากให้เว้าเนาะ คันเว้าน่ะแม่มอนนี่น้ำตาตกในคันเว้าใส่ลูกแม่มอนนะเว้าใส่นางมนต์เว้าใส่บ่ผิดนะอึ้งโดดได้แม่มอนอึ้ม ไปฟังซะ ตัวนี้ฝากถึงอีข้างโคกหนาลายเด้อ สู้สาบสู้แสงกูให้กูตาย ให้มึงโดนไปลอยเท่าพันเท่าอีลูกทรพี เออกูจะขอนี่แหละได้ยินจากปากมึงเห็นจอกน้ำกูหยาดมึงนะบ่เนี่ยอีมน ฮะ สู้เฮ็ดให้กูแบบใดกูเฮ็ดให้สู้แบบนั่นแหละนี่ ฝากถึงอีมนเด้ออีข้างโคกหาลายเด้อ ตัวนี้ สู้สาบสู้แสงกู กูให้คนมาปล่อยมาด่ากู เออบ่หยุดบ่สิ้นมันขึ้นกับมึงหมดสู้จ้างคนมาด่ากู ตัวนี้ก็ให้อีลิ้นยาวอีอ้นตัวนี้ก็ได้สาธุให้มึงมีอันเป็นไปเด้อ กูเกิดมึงน่ะกูตายคืน บัดมึงเกิดลูกคนนี้ก็ให้มึงตายคือกันกับกูตายคือมึงเฮ็ดให้กูตายตอนกูเกิดมึงนั่นแหละมึงทรมานกู เออเอาให้หอดให้ถึงมาหับเอาเด้อ อืม แต่จอกนี่ก็ให้บักเผ็ดปากบาน ให้มึงตายจิ๊บหายวายวอดให้มึงมีอันเป็นไปที่มึงสาบานไปให้ เห็นภายในสามวันเจ็ดวันเด้อบักปากบานบักเผ็ดปากบานบักเผ็ดสีขอดเขตอันนี้ส่งให้บักเผ็ดสีขอดเขต ให้มันตาย อีข้างโคกหนาลายตายบักปากบานตายเลยยังแต่อีมานาน่ะกูจะเอามาเลี้ยงร้านกูน่ะกูหักกูแพงกูจะเอามาเลี้ยงให้สู้ตายซะก่อนแล้วกูจะเอามันมาเลี้ยง อีมานาน่ะถึงมันสิหูหนวกปากกือกะยากูจะเอามาเลี้ยงเอา คะแนนสู้ตายอีข้างโคกหนาลายอีมน บักเผ็ดปากบานอีอ้นลิ้นยาว เอออีพ่อผู้ซ้ายอีจ้างผู้ซ้ายมานอนนำสื่อเอาผู้ซ้ายมานอนนำ สู้เห็ดให้กูแบบใด ให้เขาไปใช้สู้ร้อยเท่าพันเท่า เออเกินกูเจ็บเกินกูปวดกูเครียดคักอลีแหละบาทนี่ เออกูหายกูเครียดอลีสู้เห็ดให้กูเจ็บซ้ำน้ำใจกูเลี้ยงสู้บุญคุณหยังกับบ่มี สู้เห็ด สู้จะกินเงินห่อนสู้กินเงินปล่อยเงินด่ากูมือนี่ จ้างคนมาเขาเว้าไผสิเว้าครอบครัวข่อยน่ะ ลูกสาวลูกเขยข่อยน่ะเขาบ่ให้เว้า ข่อยแพง ลูกเขยก็คือลูกชายข่อยข่อยสิบอกในนั้นซะเด้อ แม่นแล้วบ่แม่นลูกเขยชุมเจ้าชุมเจ้าก็บ่แพง อันลูกเขยข่อยนี่อยู่ในครอบครัวข่อย ข่อยแพงได ข่อยหักได้ คนอื่นคนคอย
เอาไปเข่าเจ้าก็กันนั่งส่งอยู่ใส่
อืม คนคอยแก๊กเป็นเนี่ยกะ
กินบอกกับเพอนี่ให้เรามากิน เขาเสีย
ลูกเคยคนอื่นไม่ได้มาเบิ่งข่อยเด้อ
เขาคนที่ไปบอกเราเอง
อืม เจ้ายังไปบอกเด้อ
นั่นน่ะทำมากี่
ทุกขยะโลคากูกูหยาดน้ำไปนี่ให้เขาโตสู้หมดเด้อเขาไปโขดพอโขดแม่สู้ อืมไปโขดไปเสือสู้ให้เขาลูกเขาล้านสู้พญาโลคากูจะถิ่มไปให้สู้ย้อนไปให้สู้ให้สู้หักเอาไป อืมเขาปากเขาข้อสู้ สู้เบายังออกไปให้เป็นตุ่มเป็นตอในปากในคอสู้กูหยาดลงต้นตานี่เลยนี่แม่ตานี่เลยนี่ต้นกล้วยตานี่เลยนี่กูหยาดลงนี่ อืมให้ศักดิ์สิทธิ์ สาธุให้สู้มีอันเป็นไป สอดลูกสอดหลานสู่สอดโคดสอดเสือสู่ผู้เด้อ เออ มดตะกุลซุ่มเสือสู้นะที่ว่ากูอยากไปซื้อแต่ละคนแต่ละคนนี่ให้สู้มีอันเป็นไปสู้อิสาลิษยากู อืม อีมอนอีอ้นสาลิษยากูสู้นั่นตัวม่านมาเกิดน้ำกูเลย มันมาเป็นลูกกูลูกม่าน อืม สู้นั่น กูบ่เคยหูเคยเห็น มาสาบมาแสงกูโอ้ยให้โควิดกินตูดกูวะติกินดากกูวะติป๊าดเตอ มึงว่ากูบ่ฮู้บ่มึงเฮ็ดหยังให้กูอีมนอีอ้นหึไทยได้ชีวิตตลอดชีวิตอยู่บ่ได้ดอก เขาสกวดล่างเขามาลาวหมดแหละคนลาวนะ จะคิด มึงบ่มีไผมีบักเพชรคนเดียวบักเพชรสวยยังมึงบ่ได้กูสิบอกให้ อืม บ่อยู่ให้หักมึงแค่แต่พี่น้องมันอายมันยังบ่เอามันบักเพชรนั่นกูสิบอกมันก็โตคนเดียวล่นจอนพอมันก็ยังบ่เอามันบักเผ็ดนั่นมึงหูบ่มึงเป็นเป็ดขี่ข่อยขี่ขามันอีมนมึงหูบ่มันตีมึงขนาเนาหนานู่นมันเตะมึงขู่มือ มันตีมึงขู่มือมึงกับมันพิษกันขู่มือมาออก พิษกันแล้วมันก็มายั่วมึงมาถ่ายคลิปหาเงินให้มันบักเผ็ดนั่นมึงหูว่ามันสลาดสำใด มึงว่ามึงสลาดบ่มึงโง่ อืมมึงจักบ่กูสิบอกมึงก็ขักซะให้มึงเข้าใจดีๆซะ เออที่กูเว้าไปนี่นะ กูบอกมึงมาเพชรเล่นอยู่ซ่านอยู่บ้านเฮามึงก็ว่ากูอยากได้หยังของมึงมึงคิดได้ในใดนะมึงใส่ร้ายกูทุกสิ่งทุกอย่าง เออ มึงเอากูไปอยู่นะมึงกว่ามึงเงินสองแสนมึงซื้อหยังให้กูเงินสองแสนฮะ
เอาซะบ่ ทะลึ่ง ซะบ่เอาซะบ่ ทะลึ่งเอาซะบ่ ทะลึ่ง ซะบ่เอาซะบ่ ทะลึ่ง